ริมห้วย ในช่วงของอะไรนี่ มีนา 16 มีนา แห้งๆ แล้งๆ อ่ะ บรรยากาศไม่ชุ่มชื้นเลย แม่ไม่ชอบฤดูกาลนี้เลย พี่มาเน่เคยมาตรงนี้ วิ่งปรึ๊ดปรัดลงไปตรงนั้น วิ่งขึ้นวิ่งลงลำห้วย คาปูไม่ต้องลงลูก คาปูลงไปทำไม คาปูน้ำมันสกปรก คาปู เน่เน่ เอาเข้าไป โอ๊ย เอาไม่อยู่ ฉุดไม่อยู่แล้ว คาปูขึ้นมา ชิตัน โอ้สู <laughs> กลับไปต้องอาบน้ำให้หมาอีกเหรอ อย่ามาใกล้ฉันนะ โอ้ย เน่เน่ ขึ้นไปทำ ลงไปทำอะไร คาปูขึ้นมาแล้ว คาปูขึ้นมา เน่เน่ขึ้นมา ขึ้นมา คาปู ขึ้นมา เน่เน่ โอ้ย คาปูขึ้นมาลูก มาลูก มา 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 แต่แล้วชิตัน ชิตัน หยุด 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 อย่ามา อย่ามา อย่า อย่า อ้าย เนี่ย ออกไป อย่ามา ชิตัน ออกไป ออกไป นี่ เปียก เอามันมาโดดขึ้นให้ไง อย่ามาโดดนะ ดูด ไม่ลอย ไม่ต้อง เดี๋ยวเน่เน่นะ เน่เน่ขึ้นมายัง เน่เน่ขึ้นมายัง เน่ขึ้นมาได้ไหม เน่เน่ขึ้นมาลูก เน่เน่ ขึ้นมาทำไมขึ้นลงรกจังเลยอ่ะ คาปูขึ้นมา เน่เน่ เน่เน่ กลับมานี่ เน่เน่ ขึ้นได้ไหมเนี่ย มันอยู่ลึกมากเลยนะ ไม่ไป ไม่ไป ชิตัน ชิตันกลับบ้าน เฮ้ย มันลึกนะทางนี้นะ เน่เน่ล่ะ เน่ขึ้นมาลูกมา ขึ้นมาแล้ว แล้ว แล้วมันมีน้ำไหมเนี่ย โอ้ย ตาย ลงไปทำอะไรเนี่ย มานี่ โอ้ โอ้ ขึ้นได้ไหมลูก นี่ นี่ ตรงนี้ เน่เน่ เน่เน่ ตรงนี้ ช่องนี้นะ มันชัน เน่เน่ เน่ มานี่ เน่เน่ เฮ้ย อันตรายแล้วนะเนี่ย ขึ้นได้ไหม โอ้ เน่เน่เก่งมากเลยลูก มาแล้ว ป้า ป้า ป้ากลับบ้าน ลอง ลองครับปู ครับปู แม่ไม่ไปด้วยนะ น่ากลัวมากเลยอะ มันรอยอะไรวะ นี่คือรอยอะไรอะ มันเป็นป่าน่ากลัวมากเลย เปลี่ยวมากเลยเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ คาปูนี่แน่โอ๊ย ไปโผล่ฝั่งนั้นแล้ว ไอ้แน่ ดูนอน ไปโผล่ กลับบ้านแล้วกลับบ้านไปคาปู ลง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 กลับบ้านแล้วคาปู ถ้าเป็นหมาแน่ยิ่งเรียกมันกลับเลยนะหมาเนี่ย ไปเลยคอกไก่อะตรงนั้นอะ มาแม่กลับแล้วเร็วๆเอ้าตัวนั้นไม่ใช่มาเน่ไอ้ตัวนั้นไม่ใช่เนเน่อะ เนเน่อยู่ไหน ไอ้นู้นเนเน่มาไอ้นั่นไม่ใช่เนเน่ แน่ เฮ้ยหมาเยอะจังวะ น่ากลัวมากเลยไปไปไป คาปูปะ เรากลับทางเดิมโอ้ยสภาพ คาปู ตาย ไอ้คาปู โอ้ยสภาพ เฮ้ย แน่แน่